สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CT Trader นำคุณผู้ชมมาที่การวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ผมชานนท์ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ การวิเคราะห์กราฟวันนี้เป็นเพียงการแชร์มุมมองกราฟราคาส่วนตัวไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ตารางข่าวนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวกล่องแดงตอน สองทุ่มครึ่งนะครับของสหรัฐ โอเค ข่าวเดียว มาต่อกันที่กราฟ Euro USD Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า เมื่อกราฟ <coughs> วิ่งมาชน กันทุน ไม้นี้ก็แพ้ไปแต่ไม่เสียนะครับ ก็เท่าทุนไปโอเค และโซนนี้ไม่ได้เบรกขึ้นไปผมก็ลบนะ เดี๋ยวลบแผนใหม่หมดเลย แต่เบรก trend line นี้ได้พร้อมกับเบรกโซน demand ตรงนี้ แล้วก็ break low นี้ด้วย ตรงนี้นะครับ อ่า ผมมองว่าเป็น CHoCH นะครับ Change of Character นะฮะ พร้อมกับตรงนี้ บี โอ เอส ว่าลงต่อแล้วนะครับ นี่ บี โอ เอส low นี้นะครับ เบรกเต็มแท่งลงมา เพราะฉะนั้น ผมจะโฟกัส sell โซนนี้นะครับ โซนข้างบนนี้ เป็น order block ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า อันนี้ ลบออกก่อน โอเค โซนที่จะโฟกัสในคือโซนนี้ สี่ ชั่วโมง โฟกัส sell โฟกัส buy คือโซนข้างล่างที่จะถึงก็คือโซน สี่ ชั่วโมงเหมือนกัน มีแท่ง imbalance ขึ้นไปนะครับ อ่า โฟกัสโซนข้างบน รอให้ราคามาถึงผมจะตั้งแจ้งเตือนไว้นะครับ แผนคือ ถ้าราคา อันนี้เรามอง เรามองว่ามันเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะว่า เนี่ย เราจะเล่นชุดขาลงชุดนี้ก็คือ มันลงมา และตรงนี้คือตัวพัก ชุดพักตัวนะครับ อ่า ชุดพักตัวและเบรกลงมาได้ใหม่แล้ว นะครับ จะเล่น sell อ่า และก็มี order block มา supply zone ดันราคาให้มาเบรกนะครับ ก็คือ order block ใน สี่ ชั่วโมงนี้ ผมจะโฟกัส sell และโซนที่จะโฟกัสก็คือโซน order block สี่ ชั่วโมงนี้ เมื่อราคาพักตัวกลับขึ้นไปในโซน สี่ ชั่วโมง order block ใน สี่ ชั่วโมงนี้ และเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ ผมจะเปิด position sell ลงมาพร้อมกับ ที พี ที่ตรงนี้ พร้อมกับ ที พี ที่โซนข้างล่างนี้นะครับ อ่า แผนเดียวเลย เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวถ้าเนี่ยตั้งแจ้งเตือนไว้แล้ว ถ้าราคาขึ้นมาถึงโซนเมื่อไหร่และมีสัญญาณการกลับตัวเป็น price action หรือการเสียโครงสร้างของราคา ผมก็จะเปิด sell ลงมานะครับ และผมจะเปิด อ่า ผมจะเล่นขา buy ก็ต่อเมื่อราคาลงมาถึงโซน order block ข้างล่างนี้นะครับ เนี่ย โซนเนี้ย มาถึงโซน order block ข้างล่างนี้แล้วมีสัญญาณกลับตัวเช่นกันนะครับ ถ้ามาถึงและมีสัญญาณกับการกลับตัวเช่น price action หรือการเสียโครงสร้างของราคาใน time frame เล็กนะครับ ผมก็จะเล่น buy ขึ้นไป เดี๋ยวต้องดูหน้างานอีกทีว่า ที พี จะตรงไหน โอเค แต่ต้องรอสัญญาณกลับตัวนะครับ ผมจะไม่ limit นะฮะ ทั้งสอง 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 อ่า ทั้ง ทั้ง buy และ sell เนี่ย ผมจะไม่ limit เลย ผมจะดูสัญญาณการกลับตัวให้ชัดก่อนนะครับ แล้วผมค่อยเข้า โอเคครับ Euro USD ประมาณนี้ รอครับผม มาคู่ต่อไป อ่า ยู เอส สามสิบ ยู เอส สามสิบ อ่า แผนเดิมครับ ผมจะรอในโซนเดิม และราคาก็ใกล้ถึงแล้วด้วย ถ้ามันเบรกลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร แต่ผมจะรอโฟกัส buy เนี่ยแหละ รอโซนเดิมเลย เพราะว่าอาจจะมีเด้ง แต่ถ้าเบรกลงไปก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้โฟกัสโซนเดียว โฟกัส buy อย่างเดียวด้วย เดี๋ยวรอให้ราคาลงมาถึงแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะเกิดการสัญญาณการกลับตัวให้ได้เข้าหรือเปล่า เพราะว่า อ่า อ่า อันนี้จบไปก่อนนะครับ ยู เอส สามสิบ รอ buy แผนเดิมครับ มาคู่ต่อมาคู่สุดท้ายก็คือ ทองคำครับ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี ตอนนี้ผมถือ position sell ของทองคำไว้สองไม้แล้วนะฮะ ไม้ที่เข้าตอนแรกอันนี้ แล้วก็ไม้ที่สองคือราคาขึ้นไป บริเวณโซนอีกครั้งหนึ่ง แต่แต่ไม่ได้เข้านะฮะ <coughs> จะได้เข้าอีกทีช่วงประมาณตอนเช้าเนี่ยแหละ น่าจะแท่งนี้ มาเข้าตรงราคานี้ครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ เอส แอล เท่ากัน นะครับ ที พี เท่ากัน และราคาก็ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นบวกอยู่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กันทุนนะครับ เดี๋ยวขอมองให้เห็นว่ามัน ว่าหนึ่งชั่วโมงทำเป็น เป็น เป็น เป็นแบบว่า เป็นดาวขาลงก่อนนะ และเดี๋ยวจะกันทุนแล้วครับ โอเค เพราะว่าตอนนี้ถือออเดอร์ไว้สองไม้แล้วครับ ก็เต็มมือแล้ว ถ้าไม่เจอสวยๆก็จะไม่เข้าแล้วครับ รออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวว่าจะชน ที พี หรือเปล่า โอเคนะครับ เท่านี้ สำหรับ จะเบิ้ลอีกไหม ผมว่าจะไม่เบิ้ลแล้วล่ะ แต่ถ้าโฟกัส โซนโฟกัสที่จะเบิ้ลได้เนี่ย จะอีกสักไม้หนึ่งเนี่ย ก็คือโซนเนี้ยอาจจะโฟกัสได้ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า สิบห้า นาที อ่า เหมือนกันเป็นโซนเหมือนกันครับ ถ้า สิบห้า นาทีขึ้นมาถึงเนี่ย ถ้า สิบห้า นาทีขึ้นมาถึงก็ จะได้พิจารณากันครับ เมื่อมาถึงและเกิดสัญญาณการกลับตัวก็จะเปิดเซลล์ได้ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับ ทองคำรออย่างเดียวครับ เพราะว่าได้ออเดอร์ไปแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมตั้งแจ้งเตือนตัวนี้ไว้ อ่ะ โอเคครับ สามคู่ทองคำถืออย่างเดียวรอครับ สามคู่ครบแล้ว โอเค นี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ